<coughs> ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กลางไอ้นี่นะ ไอ้กลางป่าดงดิบอันกว้างใหญ่จุยอะไร ป่าดงดิบอะไร มีเสียงรถ เสียงแตรรถเกี่ยวข้าว อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร เดี๋ยวตั้งจิตตั้งใจเด้อ แทง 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 นี่ เห็นไหม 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 นกเขา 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 นก นี่ อย่าดิ้น นกเขาภาษาอังกฤษก็ bird bird mountain นกก็ bird เขาก็ mountain Bird mountain นกเขา สะกด ถ้าคนที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือหัดสะกดก็เริ่มด้วยตัว B ใหญ่ ตัว B ใหญ่ B อะไรที่เป็นสิ่งของสรรพนามอะไร ถ้าเป็นตัวแรกก็จะให้ใช้ตัวใหญ่ ตัว B ใหญ่ B แบบนี้อย่างนี้นะ อย่างนี้ แล้วก็เนี่ย กระเงาะกระเงาะมาอย่างนี้ B ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็สระอืด ดอเด็ก bird mountain ก็มอม้าสระเอา ทอทหารสระเอ็น bird mountain นกเขา ตอนนั้นผมอันนั้นเนี่ย ผมเดินไปหาสายบ่วง เดินไปหาล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแหละ เดินไปตามทางคันเทนานะ ผมก็ได้ยินเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่างนี้แหละ ผมก็ อี เสียงอะไรเนาะ ผมก็เดินไปหาตามเสียงแหละ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมก็เดินไป เห็นเนี่ย เห็นนก เนี่ย เห็นนกตัวนี้อยู่ตรงข้าง เนี่ย อยู่ตรงข้างคันเท ทีนี้ผมเห็น ผมก็นั่งลงไปใกล้ ผมก็ถามเขาว่า อะไรนะ เขาก็ช่วยด้วย ว่าอะไร ฟังไม่รู้เรื่อง ทีนี้เขาก็บอก เขาก็พูดว่า Help help me help me ผมก็เลย โอ้ ซอยข้อยแหน่ ซอยข้อยแหน่ ว่าอย่างนั้น ผมจำมา พอนั้นแล้วผมจำมา ผมก็เห็นไอ้นี่ ตรงนี้เขา นี่ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ตรงนี้เขานี่ ตรงนี้ เออ นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ นี่ โดนอันนั้น โดน ไม่รู้โดนใครยิงมา นี่เห็นไหม เห็นนะ เออ นี่เป็นแผล นี่ตรงนี้แหละ ไม่รู้โดนใครยิงมา ตอนผมเห็นครั้งแรก เลือดไม่ไหลเด้ มีแต่โลหิตแหละไหลย้อย มีแต่โลหิตย้อย แต่เลือดไม่เห็นเลือด เห็นแต่โลหิต ผมก็ โอ้ ผมทำยังไงเนาะ ผมเรียก 191 เออ 191 ตำรวจเนาะ เออ 1669 บ่ เห็นไหม เออ 1669 บ่ อี เรียก 1669 จะทันบ่ ผมก็เลยตัดสินใจอันนี้แบกน้องเขาใส่บ่าแล้วก็พากลับมาบ้าน วิ่งไปหา อสม. เนาะ อสม. ประจำหมู่บ้าน อสม. อสม. ครับ อสม. ครับ ไม่มีใครตอบเนาะ ผมก็ โอ้ บักห่า อสม. อยู่ไหน ก็ไม่มีใครตอบ ก็ได้ยินเสียงคนข้างในเขาบอก อสม. ไม่อยู่ เขาว่าอย่างงี้ อสม. ไปหาเสียงช่วย อบต. ว่า น้อง อสม. ลง อบต. ไปช่วยหาเสียง อบต. เดี๋ยวสอบตก เดี๋ยวอายชาวบ้านเขา เขาว่าอย่างนั้น ผมก็ อู้ ทำยังไงเนาะ ผมก็เลยเอาน้องเขากลับมาบ้าน ผมก็เลยมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น ผมก็ปั๊มหัวใจ ผ่าตรงหน้าอกเขา แล้วก็ปั๊มหัวใจเสร็จแล้วก็เย็บไว้ เย็บหน้าอกเขาไว้ แล้วผมก็เอาอันนี้ เอาเข็มนะ เอาเข็มเราก็ แล้วก็เอานั่น เอาเข็ม เอาด้าย แล้วก็มาเย็บ เย็บ เย็บให้ไว้ให้น้องเขา ให้เบิร์ดเมาเทนเขาน่ะ ทีนี้เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วมั้ง เขาเริ่มดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ เขาเริ่มดีขึ้น ดีขึ้นยัง เห็นไหม ผมดูแววตา ดูอะไรเขาแล้ว เหมือนเขาแบบคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัวเขาบ่ อะไรอย่างงี้นะ ผมก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้าป่าดงดิบ เดิน 7 วัน 7 คืนยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนได้นี่ เดินนะ เดินมานะ ก็เลยมาถึง ก็เลยจะให้น้องเขา กลับไปอยู่บ้านเก่าเขา อยู่กับครอบครัวเขานะ เดี๋ยวผมพา เดี๋ยวผมให้น้องเขา วางให้น้องเขาอยู่บนต้นไม้ นี่บอก มองเห็นต้นไม้ นี่ ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไรให้ใจหมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา ไม่ต้องโบกมือลา น้ำตาไม่ต้องไหลหลั่ง เสียงกระซิบยังดัง ซึ้งใจไม่เคยลืมเลือน จะอยู่แห่งไหน แม้ไกลหรือใกล้ ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ โชคดีนะเพื่อน